แอปไหนรวนแอปไหนเสถียรแอปไหนแอปมาไม่ครบมีวิธีแก้ สำหรับมือถือ Android และ iPhone ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ไปด้วยครับเพื่อนๆจะได้มาฟังไลฟ์ไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะสอนแบบละเอียดให้เลยสำหรับใครที่ใช้แอปต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามแอปรวนๆแอปมีปัญหาแก้ได้ในไลฟ์นี้ได้เลยครับวันนี้เรามาชมกันแบบสดๆกันไปเลยในวิธีการแก้ปัญหาครับขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยครับใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในการ ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในวิธีการแก้ปัญหามือถือของเราไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iPhone ก็ตามครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับเนื่องด้วยทำคลิปไม่ทันจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะในการถ่ายทำคลิปเราต้องตัดต่อใช่ไหมล่ะดังนั้นเนี่ยในเมื่อคุณหนึ่งไม่มีเวลาแล้วก็ลงกันแบบไลฟ์สดๆแบบนี้เลยยังไงก็แชร์กันไปบอกเพื่อนๆก็ได้ครับมาฟังไลฟ์พร้อมๆกันเลยนะครับเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันเลยครับทุกช่องทางเลยตอนนี้เราไลฟ์กันทั้ง2ช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาฟังไลฟ์ไปด้วยกันนะเพราะว่าวันนี้ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สดๆเลยในการแก้ปัญหาแอปรวนส่วนใหญ่พวกเรามีปัญหาคือ ใช้มือถือกันไปนานๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขยังไงและเราจะทำยังไงให้มือถือพวกแอปต่างๆในของเราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่ล่าสุดนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ปัญหาตรงนี้กันนะครับซึ่งมันก็จะมีหลากหลายแนวทางวิธีแก้นะครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะพาไปดูตั้งแต่ basic กันก่อนเลยจนไปถึงขั้นตอนการแก้ปัญหาของมันว่าเอ๊ะแล้วมันจะแก้ยังไงให้มันแก้ปัญหาอาการรวนนี้ได้นะครับยังไงก็ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับแชร์ไปบอกเพื่อนๆก็หน่อยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆมาฟังไลฟ์ไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหาแอปรวนๆแอป ผิดปกติแอปมันเข้าใช้งานไม่ได้นะครับโดย ปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเจอกันเยอะพวกแอปเป๋าตังแอปธนาคารนะครับแล้วก็แอป Facebook หรือแอป YouTube ต่างๆที่เราใช้งานกันอยู่นี้อันนี้ก็มีปัญหาเช่นกันนะครับดังนั้นเราต้องมาแก้จาก basic ก่อนนะครับแล้วเราค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับตาม step ของมันนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณนุชชานะครับบอกว่าแชร์แล้วนะครับสวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับสวัสดีครับ คุณฟอรัส X9 นะครับถ้าคุณหนึ่งอ่านชื่อท่านใดผิดก็ขออภัยด้วยนะในระหว่างนี้ขออนุญาตทักทายกันก่อนนะครับสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆมาพร้อมๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับส่วนท่านใดที่เข้ามาฟังดูย้อนหลังนะครับไม่ต้องแปลกใจนะเพราะไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์นะครับเราจะไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นดังนั้นอาจจะดูเหมือนจะยืดเยื้อแต่ไม่ยืดเยื้อครับนะฮะรับรองแป๊บเดียวเราขอเวลาทักทายกันแป๊บเดียวนะครับขอบคุณคุณหนึ่งมากๆครับประจำวันอาทิตย์นะครับขอบคุณเช่นกันนะครับที่มารับฟังไลฟ์ไปด้วยกันนะครับเพราะว่า ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่คุณหนึ่งบอกพวกเราไว้นะครับคุณหนึ่งตั้งใจอย่างแน่วแน่คือต้องการเอาประสบการณ์ที่ตัวเองมีทั้งหมดเนี้ยครับมามอบให้กับพวกเรานะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับดังนั้นก็ แชร์เก็บไว้ดูกันนะครับ ครูหนึ่งจะไม่ลบไลฟ์นี้นะครับโอเค ขอบคุณมากครับคุณกรีนนะครับ แชร์แล้วนะครับมาทีนี้เราก็จะไม่รอแล้วนะครับทีนี้ใครถ้าเกิดว่ามาทีหลังแชร์ไว้ก่อนเลยนะครับแชร์ไว้ก่อนเลย เพราะว่าไลฟ์นี้เราไม่ลบเราสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับโอเคมา ในส่วนคำถามนอกเหนือจากตรงนี้ท่านผู้ชมมีคำถามอะไรพิมพ์เอาไว้เดี๋ยวครูหนึ่งจบไลฟ์ครูหนึ่งจะไปรวบรวมคำถามพวกเราแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปวิดีโอตามหลังให้แต่ถ้าเกิดว่ามันเคสเป็นเคสกรณีเร่งด่วนอย่างพวกเรามีคำถามเข้ามาเยอะมากครูหนึ่งก็จะไลฟ์แล้วก็แก้ปัญหาสดๆแบบนี้ให้นะครับอ่ะระหว่างนี้เรามาดูแก้ปัญหาตรงนี้กันก่อนเพราะว่ามีเพื่อนๆถามมากันเยอะมากแอปรวนแอปธนาคารแอปเป๋าตังอะไรต่างๆเนี่ยเข้าใช้งานไม่ได้เราจะทำยังไงเราจะเริ่มจากตรงไหนเราจะเริ่มจาก basic กันก่อนเลยเดี๋ยวในระหว่างนี้ครูหนึ่งอาจจะไม่ได้มองเห็นหน้าครูหนึ่งละเดี๋ยวจะมองที่ตัวมือถือนะครับและภาพบางส่วนครูหนึ่งอาจจะต้องเอากระดาษบังไว้นิดนึงสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวอาจจะต้องปิดบังไว้สักนิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากครับทุกท่านที่แชร์แล้วนะครับมาเรามาดูในส่วนของเนื้อหากันเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อเกินไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาทีหลังแล้วเขาจะโอ้ทำไมช้าจังเลยครูหนึ่งนะอ่ะมาเดี๋ยวเรากลับกล้องกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ เราจะมาเริ่มจาก ตัวโทรศัพท์มือถือซึ่ง วิธีแก้ปัญหาในส่วนของแอปรวนต่างๆเนี่ยครูหนึ่งจะพาทำตั้งแต่ ในฝั่งของมือถือ Android กันก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดู Android ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำในฝั่งของ iOS ด้วยก็คือ iPhone นะครับมีทั้งหมด Android และ iPhone นะท่านผู้ชมนะแยกเป็น2แบบ 2 รุ่นนะครับ2ช่วงเวลานะครับอ่ะในระหว่างนี้ครูหนึ่งขออนุญาตเช็คกันสักนิดนึงครับว่าตอนนี้ ภาพชัดเจนไหมครับถ้าภาพชัดเจนพิมพ์ว่าชัดเจนมาหน่อยครับ แล้วก็เสียงชัดเจนด้วยไหมครับถ้าเสียงชัดเจนก็พิมพ์ว่าเสียงชัดเจนมาด้วยนะครับขออนุญาตเช็คเสียงเช็คภาพหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา รอเพื่อนๆมาพร้อมกันก่อนนะโอเค Facebook โดนล็อกสอนชั้นครูหนึ่งทำไปแล้วนะแสดงว่ายังไม่ได้เข้าไปดูที่ครูหนึ่งทำไว้ดูที่ติดตามดูได้ที่ YouTube ได้เลยครับเลือก playlist ที่เขียนว่า Facebook นะทำวิธีแก้ไว้แล้วนะครับโอเคชัดเจนนะครับมาถ้างั้นเราไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวเราจะช้าเกินไปนะครับ ในคลิปนี้ในไลฟ์นี้นะครับที่ครูหนึ่งบอกครูหนึ่งจะพาทำตั้งแต่ Android แล้วก็ iOS หรือในฝั่งของ iPhone ด้วยนะครับท่านั้นเรามาดูที่ Android ก่อนนะครับ Android วิธีแก้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เข้าแอปแล้วมันรวนๆมันรู้สึกผิดปกตินะครับ มันใช้งานได้ไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นท่านผู้ชมจะต้องไปที่ Play Store ก่อนเลยครับขั้นตอนแรกเปิด Play Store ขึ้นมานะครับแล้วท่านผู้ชมจะเห็นมุมขวาบนสุดครับจะเห็นรูปโปรไฟล์เห็นไหมครับเห็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับในขั้นตอนนี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะแตะแล้วก็แปะ เซ็นเซอร์ไว้สักนิดนึงนะแตะไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ พอแตะเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้ครับมันจะโชว์เมลของเราอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมมาที่ตรงนี้ครับ จัดการแอปและอุปกรณ์ให้มาที่จัดการแอปและอุปกรณ์ครับกดเข้าไป นะครับพอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับมาในหน้าแบบนี้ทีนี้ ให้ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ครับมันจะมีคำว่าดูอัปเดตล่าสุดตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ย โดยปกติพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาจะมีให้เราอัปเดตอยู่นะครับตรงนี้มีให้อัปเดตอยู่ซึ่งเครื่องนี้ครูหนึ่งได้ทำการอัปเดตไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูหนึ่งจะขอเปลี่ยนอีกเครื่องหนึ่งที่ มันยังไม่มีการอัปเดตนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าไปดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวดูเครื่องนี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับหน้าตามจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าตามจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวหน้าจอมันแสงสว่างนิดนึงนะ โอเค นะครับนี่ครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะมีคำว่า มีการอัปเดตพร้อมใช้งานในหัวข้อนี้ครับแล้วมันจะมีคำว่าอัปเดตทั้งหมดตัวนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับมาที่คำว่าอัปเดตทั้งหมดตรงนี้ นะฮะมาที่อัปเดตทั้งหมดแล้วกดอัปเดตเลยครับ อันนี้คือในฝั่งของ Android นะครับ ทีนี้ในระหว่างนี้มันจะบอกว่าทำการอัปเดตอยู่จำนวนกี่แอป แต่ละมือถือของท่านผู้ชมมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะแต่ละท่านมีการใช้งานแอปที่แตกต่างกันนะครับดังนั้น ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่ามันอัปเดตอะไรบ้างก็กดเข้าไปที่ดูรายละเอียดครับ นี่เราก็จะเห็นทั้งหมดเลยว่าเขากำลังหมุนวนอยู่เห็นไหมหมุนอัปเดตอยู่ ขั้นตอนนี้ช้าเร็วนั้นขึ้นอยู่กับ อินเทอร์เน็ตที่บ้านของท่านผู้ชม ถ้าอินเทอร์เน็ตเป็น Wi-Fi จะดีมากเลยครับแต่ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตแบบ เป็นแบบแพ็กเกจ กลุ่มๆย่อยๆจำกัดแพ็กเกจอะไรเงี้ยเป็น Data ครับอย่างนั้นอ่ะไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นแพ็กเกจแบบเหมาจ่ายโอเคจัดได้เลยนะครับทำการอัปเดตได้เลยแต่ถ้าว่า ถ้าเป็นไปได้คุณหนึ่งแนะนำให้ใช้ผ่าน Wi-Fi จะดีที่สุด Wi-Fi ที่โรงเรียนก็ได้ Wi-Fi ที่ทำงานเราก็ได้หรือ Wi-Fi ที่บ้านเราก็ได้มันจะดีกว่านะครับการอัปเดตมันจะรวดเร็วกว่านะครับตรงนี้อันนี้ เราก็มาดูตรงนี้ด้วยครับ ว่ามีแอปไหนที่เราไม่ได้ใช้งานคือเราไม่รู้จักเลยนะครับในระหว่างที่มันอัปเดตอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้รู้จักเลยวิธีให้ท่านผู้ชมกดกากบาทได้เลยนะครับกดกากบาทได้เลยสมมุติว่าคุณหนึ่งไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวนี้เป็นแอปตัดต่อแต่งภาพรีทัชภาพคุณหนึ่งไม่ได้ใช้ก็กดกากบาทตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาหยุดการอัปเดตไว้ก่อน เพราะเรายังไม่ได้ใช้ดังนั้นเราก็ไม่ต้องอัปเดตครับ มันก็จะถูกพักเอาไว้นะครับมันจะอัปเดตเฉพาะแอปที่เราใช้งานปกตินะครับแอปที่พวกเราต้องให้ความสำคัญเสมอคือแอปที่เราใช้งานประจำอย่างเช่นแอปธนาคารนะครับถ้าเราไม่อัปเดตเกิดอะไรขึ้นครับแอปต่างๆเหล่านี้ ระบบ Security หรือระบบรักษาความปลอดภัย มันจะบกพร่อง มันจะไม่ทันสมัย ดังนั้นเราจะอาจจะโดนพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันจู่โจมเข้ามาที่แอปต่างๆ เราได้ โดยเฉพาะแอปทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นแอปเป๋าตังแอปธนาคารต่างๆของเรานะครับ ดังนั้นเราควรหมั่นเข้ามาตรวจสอบทำการอัปเดตแอปตัวนี้ครับนะฮะนี่คือในฝั่งของ Android นะครับอันนี้ วกกลับมาสำหรับคนที่เข้าไปอัปเดตแล้วโอ้มันหมุนอย่างนี้ตั้งนานคุณหนึ่งหมุนนานเหลือเกินมันไม่ไปไหนทีหนึ่งวิธีแก้ทำยังไง ให้กดปิดให้หมดเลยครับ กดปิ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 ด มันจะกลายเป็นว่ามีคำว่าอัปเดตเต็มไปหมดเลย ปิดปิดปิด เพราะเน็ตเรามันอาจจะช้า ดังนั้นให้เราเลือกอัปเดตทีละตัวพอ ในที่นี้คุณหนึ่งจะอัปเดตจากเป๋าตังก่อนท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันเสร็จแล้ว เมื่อกี้นี้มันหมุนทุกอันเลย มันไม่ไปไหนสักทีหนึ่งจนคุณหนึ่งคุยจนมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว มันก็ไม่ไปไหนนะครับ ในระหว่างนี้เราก็รอครับ รอครับท่านผู้ชม รอให้เขาหมุนให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะหายไปจากหน้านี้นะเป๋าตังหายไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้ท่านผู้ชมก็กด อัปเดต โดยที่เราไม่ต้องกดทุกอันเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วก็กดไปเรื่อยเนี่ยรอให้มันเสร็จก่อนนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะ พอมันหายไปปุ๊บ เดี๋ยวครูหนึ่งก็จะกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะทำตัวอย่างให้ไปแล้วใช่ไหมครับครูหนึ่งจะทำตัวอย่างให้อีกอันนึงGmail เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเรารับเมลได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือว่าเมลเราตกหล่นเนี่ยอันตรายมากนะครับ ดังนั้นเราก็อัปเดตไป อัพทีละอันแบบนี้ อันนี้คือวิธีแก้สำหรับคนที่เลือกทั้งหมดแล้วโอ้โหมันไม่ไปไหนสักทีหนึ่งมันหมุนอยู่นั่นแหละ เพราะมันใช้ Data เยอะมาก มันใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากท่านผู้ชม ดังนั้นเราต้องให้มันอัปเดตทีละตัวแบบนี้ อันนี้คือในฝั่งของ Android นะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการแก้แอปรวนเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเราจะต้องทำการอัปเดตก่อน อันนี้ เมื่อเราอัปเดตเสร็จนะครับ อันนี้คุณหนึ่งสมมติเหตุการณ์ว่าคุณหนึ่งได้ทำการอัปเดตหมดเรียบร้อยแล้วนะครับพออัปเดตหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในหน้าเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเช็คเหมือนที่คุณหนึ่งพาทำตั้งแต่ข้างต้นนะครับ กดไปที่ Play Store กดไปที่โปรไฟล์ แล้วเข้ามาปุ๊บ ในหน้าเนี่ยเขาจะบอกตรงนี้เลยครับว่า คุณอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อันนั้นถือว่าผ่านแล้ว คือเราอัปเดตหมดทุก ตัวทุกแอปแล้วนะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับในฝั่งของ Android นะครับ ในนี้ เราวกกลับมาที่ในฝั่งของ iOS กันบ้างนะครับ ไปดู iOS กันต่อ แล้วเดี๋ยวคุณหนึ่งจะวกกลับมาที่ Android และ iOS ว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตแล้วเนี่ยมันยังรวนอยู่ เราจะต้องแก้ยังไงต่อนะท่านผู้ชมนะอันนี้เราไปที่ตรงนี้ก่อน เราจะมาหัวข้อที่ 1 ก่อนก็คือในส่วนของการอัปเดตนะครับAndroid ตัวนี้ เราผ่านไปก่อนแล้วนะครับ ใครใช้ Android นะดูหัว ขั้นตอนที่ 1 ไปได้เลยนะครับทีนี้มาในฝั่งของ iOS กันบ้างครับ ในฝั่งของ iOS นะครับ เวลาที่เขาจะทำการอัปเดตหรือว่าเช็คอะไรต่างๆเนี่ยครับท่านผู้ชม เขาจะต้องไปที่ Play Store ครับ ก็คือเจ้าตัวแอป ขออภัยด้วยครับ ครูหนึ่งพูดผิดนะฮะ เนื่องจากเราไลฟ์สดจริงๆ เราจะต้องไปที่ App Store นะครับ ไปที่ App Store นะท่านผู้ชมนะ ในฝั่งของไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ ก็คือ iOS นี่แหละ ไปที่ App Store ครับ เปิด App Store ขึ้นมาท่านผู้ชม พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตมุมขวาบนสุดจะเห็นรูปโปรไฟล์เราตัวนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมแตะไปที่รูปโปรไฟล์นี้ครับเดี๋ยวครูหนึ่งขออนุญาต เซ็นเซอร์นิดนึงก่อนนะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ครับพอแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ มันก็จะโชว์เมล ของเราตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่าอัปเดตทั้งหมดตรงนี้ซึ่งบางคนเนี่ยไม่มีคำว่าอัปเดตทั้งหมดตรงนี้นะครับ และก็ไม่มีตัวเลขด้วยนะครับเมื่อมันอยู่ในหน้านี้แล้วเนี่ยวิธีแก้ให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้ครับลูดหน้าจอลงมาอย่างนี้ ลูดหน้าจอลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยมันจะเด้งขึ้นพอมันเด้งขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะโชว์คำว่าอัปเดตทั้งหมดและจำนวนที่ต้องอัปเดตแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องอัปเดตทีเดียวเลยกดอัปเดตตัวนี้ นะครับแต่ถ้าเรามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตคือเน็ตที่บ้านเราช้า ให้เลือกกดอัปเดตทีละอันเหมือนกับในฝั่งของ Android ครับ ในที่นี้ครูหนึ่งก็จะกดอัปเดตแบบนี้ นะฮะ ซึ่งถ้ากดตรงนี้ปุ๊บมันอัปเดตรวมทั้งหมดเลยท่านผู้ชม ในนี้เราก็กดอย่างนี้ก็ได้นะครับกดอย่างนี้เลยนะครับนี่ มีแอปธนาคารนี่สำคัญมากแอป Facebook ก็ยิ่งสำคัญเพราะว่า Facebook นี่ตัวปัญหาเลยอะไรนิดอะไรหน่อยเดี๋ยวก็มีปัญหาเดี๋ยวก็มีปัญหานู่นนี่นั่นท่านผู้ชมดังนั้นหมั่นอัปเดตไว้นะครับนี่สำคัญมากนะครับ กด เนี่ยอัปเดตไปเรื่อยเห็นไหมตอนนี้เราอัปเดตหมดแล้วนี่คือขั้นตอนการอัปเดตครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว การแก้ปัญหาแอปรวนเบื้องต้นนะครับอันนี้ครูหนึ่งเอาออกไปก่อนนะเมื่อออกไปเสร็จปุ๊บทีนี้วกกลับมาที่หน้าครูหนึ่งอีกนิดนึงก่อนเพราะเดี๋ยวคุยต่ออีก part หนึ่งครับท่านผู้ชม ไอ้กรณีแบบนี้ <coughs> ในจากตัวอย่างข้างต้นที่ครูหนึ่งทำให้พวกเราดูนะครับก็จะมี2ตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกคือในฝั่งของ Android ตัวอย่างที่2คือในฝั่งของ iPhone iPad หรือ iOS นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ปัญหาของแอปรวนที่เราเจอปัญหาเนี่ยครับเบื้องต้นเลยท่านผู้ชมจะต้องทำการอัปเดตนะฮะพอหลังจากที่ท่านผู้ชมทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Android นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็ตามนะครับ iOS ในที่นี้ก็คือ iPhone นั่นแหละท่านผู้ชมนะเราพูดกันภาษาแบบเข้าใจง่ายๆคือ iPhone หรือ iPad เราเนี่ยแหละครับนะฮะเมื่อเราทำการอัปเดตทั้ง2ตัวนี้แล้วนะครับหน้าที่ต่อไปของเราคืออะไรทำการปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ครับ เราจะต้องปิดและเปิดมือถือใหม่ทุกครั้งหลังจากการอัปเดตเพราะเพื่อให้มันเกิดการรีเซ็ตระบบภายในหากมือถือเรามีอาการรวนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำการเคลียร์ออกไปในระดับหนึ่งครับปิดแล้วเปิดมือถือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็ตามนะครับหลังจากที่เราทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เข้าไปที่แอปต่างๆเราว่ายังมีปัญหาอยู่ไหม ถ้ามือถือเรายังมีปัญหาอยู่ วิธีแก้นะครับอีกหนึ่งวิธีก็คือให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูในแอป Gallery แอป Gallery ก็คือคลังรูปภาพของเรานะครับมีรูปอะไรบ้างรูปอะไรที่ไม่ใช่งานแนะนำให้ลบออกครับเพราะปัญหาส่วนใหญ่ที่คุณหนึ่งเจอเยอะนะครับเวลาไปเจอท่านผู้ชมข้างนอกเนี่ยบางที เจอกันปุ๊บคุณหนึ่งหยิบมือถือขึ้นมาดูปุ๊บอ้าว ส่วนใหญ่แล้วบางทีบางท่านเนี่ยไม่เคยถ่ายรูปเลยแต่สิ่งที่มันเต็มเครื่องก็คือเวลาเราไปสแกนจ่ายณตามร้านค้าซื้อสินค้าต่างๆเราจะใช้สแกนจ่ายครับทีนี้พอการสแกนจ่ายเสร็จขึ้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันมาเต็มเครื่องเราคือ พวกใบเสร็จ นะครับหรือสลิปนั่นเองมันจะตกค้างอยู่ในแอป Gallery ดังนั้นแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเซฟเอาไปเก็บไว้ที่ SD card หรือ Memory card ซะก่อนนะครับแล้วก็ลบออกจากเครื่องเราซะนะครับถ้าเราลบออกจากเครื่องเราเสร็จปุ๊บเนี่ย พื้นที่ความจำคงเหลือภายในเครื่องเรามันจะเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ย แอปต่างๆเวลาเราใช้งานนะครับมันจะมีพื้นที่ในการประมวลผลนะครับซึ่ง ตัวมือถือเราเนี่ยเขาให้ความจำมาเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ท่านผู้ชมจะต้องให้มันมีพื้นที่ความจำคงเหลือว่างไว้สักหน่อยนะครับอย่าให้มันเต็มนะครับอย่าให้มันเต็มถึงขั้นแบบฟ้องที่หน้าจอว่า มือถือเต็มใกล้จะเต็มแล้วอะไรเงี้ยอย่าให้มันมีถึงขั้นตอนนั้นนะครับให้ระวังมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นตอนที่ว่ามันเตือนแล้วเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลยท่านผู้ชมยิ่งต้องรีบลบเลยนะครับก็อันนี้เอามาแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับในส่วนกรณีนี้แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมีเจาะลึกมากกว่านี้อีกครับในการแก้ปัญหาแอปรวนเนี่ยครับมันไม่ได้จบแค่นี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้คือวิธีการเบื้องต้นที่สำหรับทุกท่านจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับ 1. อัปเดตนะครับ 2. อัปเดตเสร็จแล้วก็ปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมา 3. เช็คหน่วยพื้นที่ความจำคงเหลือภายในเครื่องของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาต่อจากนี้ให้อีกนะครับรับรองครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณหนึ่งจะเอามาแนะนำให้อีกนะครับ ในส่วนตรงนั้นนะครับก็จะมี การล้างเคลียร์ค่าไฟล์ขยะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงการเข้าไปเช็คหลังบ้านของแอปนั้นๆให้ด้วยนะครับว่าหลังบ้านนั้นๆเนี่ยมันใช้ username อะไร password อะไรอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะมีเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆครับ มีคำถามหลายๆ ท่านผู้ชมเนี่ยถามมาเยอะนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับเราเจอกันแบบสดๆแบบนี้แน่นอนนะครับเนื่องด้วย ตัดคลิปไม่ทัน เราไลฟ์สดแบบนี้ไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับครูหนึ่งก็ไม่รู้จะเอาทางไหนแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราต้องหาเงินเข้าช่อง ถ้าเรามีรายได้เข้าช่องเยอะปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะได้มีเงินเอามาหาคนที่มาช่วยเราได้ support เราได้นะครับตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งอ่ะดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับสำหรับท่านใดที่ มองหาปลั๊กชาร์จสายชาร์จนะครับหรือว่า power bank อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยคุณหนึ่งอุดหนุนคุณหนึ่งได้นะครับที่ TikTok Shop นะท่านผู้ชมกดไปที่หน้าหลัก TikTok คุณหนึ่งนะครับแล้วไปที่เปิด TikTok ขึ้นมาท่านผู้ชมจะเห็น หน้า TikTok เดี๋ยวคุณหนึ่งทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะท่านผู้ชมนะยังไงฝากแชร์บอกเพื่อนก็ได้นะเพราะว่าไม่ได้เลยครับคุณหนึ่งอยากจะให้ระบบเราเติบโตเราอยากจะให้พวกเราและนะครับ อ่ะมา เดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูนิดนึงนะท่านผู้ชมนะสักครู่เดียวครับ มันเป็นกรณีแบบนี้ครับอย่างสมมุติว่าท่านใดเนี่ยอยากจะได้สินค้า IT แล้วก็อยากจะร่วมสนับสนุนช่องครูหนึ่งด้วยครับ สินค้าทั้งหมดเนี่ยเป็นสินค้าของแท้ 100% มีมก.นะครับครูหนึ่งเช็คมาให้หมดแล้วสแกนให้หมดแล้วและครูหนึ่งขึ้นตรงกับบริษัทใหญ่ตัวแทนในประเทศไทยนะครับแล้วก็ขึ้นตรงกับทาง TikTok Shop เขาดังนั้นเป็นสินค้าที่ไว้ใจได้ 100% ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ IT นะครับ มาถามครูหนึ่งได้มาดูของครูหนึ่งได้วิธีการดูท่านผู้ชมเปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ นะครับเปิดแอป TikTok ขึ้นมาท่านผู้ชมกดไปที่รูปแว่นขยายมุมขวาบนครับ แล้วท่านผู้ชมพิมพ์ลงไปว่าครูหนึ่งสอนดีครับกดเข้าไป ให้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับครูหนึ่งสอนดีช่องจริงนะครับจะต้องเป็นอย่างนี้ครับชื่อครูหนึ่งสอนดีนะครับเดี๋ยวขอครูหนึ่ง กดมามันจะต้องเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้านะครับเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าเท่านั้นนะครับนี่คือตัวจริงนะครับเมื่อท่านผู้ชมเจอแบบนี้แล้วนะครับกดเข้าไปที่ชื่อตรงนี้เลยครับ ท่านผู้ชมจะมาที่หน้าหลักแบบนี้บน TikTok นะครับ กดติดตามได้ก็กดติดตามได้เลยนะครับเราจะได้รับข้อมูลที่แท้จริงทั้งหมดนะครับเมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมเห็น kru1d เครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าอันนี้คือตัวจริงเลยนี่คือช่องจริงนะครับเพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากนะครับดังนั้นท่านผู้ชมต้องเข้าให้ถูกช่องนะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมไปที่พื้นที่แสดงสินค้าครับตรงนี้ คำว่าพื้นที่แสดงสินค้ากดเข้าไป ในหน้านี้ท่านผู้ชมอยากได้อะไรจัดได้เลยครับของทุกชิ้นเป็นของดี 100% คุณหนึ่งคัดไม่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องเป่าผมอะไรทุกอย่างมีหมดไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องนะครับพัดลมนะครับปลั๊กชาร์จ power bank อะไรต่างๆเนี่ยครับ มีเพียบเลยท่านผู้ชมคุณหนึ่งคัดมาเองกับมือเลยนะครับตัวนี้ใช้ดีทั้งหมดแล้วนะครับผ่านการใช้งานจริง โดยเฉพาะ power bank และอุปกรณ์เกี่ยวกับ IT เนี่ยเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานมีมก.ทุกชิ้นนะครับก็มีหลายๆท่านทราบแล้วนะครับอันนี้คุณหนึ่งขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะมีหลายๆท่านเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนช่องด้วยการจัดซื้อของดีแบบนี้กัน แน่นหนาเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับอ่ะเดี๋ยววกกลับมาที่หน้าจอคุณหนึ่ง อ่ะวันนี้เมื่อกี้ก็ขออนุญาตโฆษณาด้วยนะครับจริงๆเพราะว่า ทุกวันนี้เราต้องให้พวกเรามาช่วยคุณหนึ่งและนะครับมาช่วยกันในการสนับสนุนช่องผลักดันช่องให้เติบโตด้วยกันนะครับอ่ะใครมีคำถามอะไรครับมาเรามาถึงในช่วงท้ายแล้วท่านผู้ชม ใครมีคำถามอะไรครับถามมาได้เลยครับเดี๋ยวครูหนึ่งช่วยแนะนำให้ครับเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยถามกันเข้ามาในไลฟ์บน TikTok เยอะมากแต่ครูหนึ่งต้องขออภัยด้วยครับขออนุญาตจริงไม่สามารถตอบได้เพราะว่าบน TikTok Shop เขากฎเข้มงวดมากคือครูหนึ่งเคยเผลอตอบไปแล้วถูกตัดแต้มถูกลดแต้มแล้วก็กำลังจะโดนปิดตะกร้าดังนั้นก็เลยต้อง save ตัวเองให้มากนะครับยังไงก็อ่ะมาเรามาตอบตรงนี้กัน มาท่านผู้ชมมีคำถามอะไรหูฟังดังเกินไปแก้ยังไงนะครับก็หรี่เสียงครับหรี่เสียงอันนี้ไม่ได้กวนนะอันนี้จริงๆครับถ้าหูฟังเนี่ย วิธีแก้คือเราลดเสียงครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหูฟังเนี่ยเวลาเราเสียบเนี่ยมันจะแยกเป็น2โหมดโหมดแรกคือโหมดปกติมาตรฐานที่เป็นโทรศัพท์ปกติแต่ถ้าเราเสียบหูฟังปุ๊บมันจะพีคขึ้นมาท่านผู้ชมสามารถเข้าไปตั้งค่านะครับไปที่การตั้งค่าของมือถือเราครับแล้วมันจะมีคำว่าเสียง ปรับ เซตได้นะครับเซตให้มันแบบ ถนอมใบหูเราได้นะครับมีครับในนั้นนะครับ แชร์แล้วนะครับขอบคุณมากครับคุณกฤษดานะครับขอบคุณมากเลยครับ ยอดผู้ติดตามใน Facebook หายต้องแก้ไขแบบไหนเคยมียอดผู้ติดตามแต่ตอนนี้ยอดผู้ติดตามหาย ถ้าเป็นไปได้คุณหนึ่งแนะนำอย่างนี้ครับแนะนำให้เปิดแอป Facebook ผ่าน Google Chrome ครับแล้วพิมพ์คำว่าเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วพิมพ์ว่า facebook.com นะฮะแล้วให้เลือก ในหน้า Google Chrome เราครับให้กดไปที่จุด3จุดของหน้า Google Chrome นะครับ เราเลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปคือเปิดเหมือนในคอมแต่ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์แนะนำให้เอา Facebook ตัวนี้ไปเปิดในคอมพิวเตอร์แล้วดูครับ นะฮะดูว่าเจ้าตัวจำนวนผู้ติดตามเรายังอยู่ไหมถ้ายังอยู่นั้นไม่ต้องไปกังวลเลยเพราะอะไรไหมครับเพราะตอนนี้ คุณหนึ่งบอกตามตรงนะไม่อยากจะพูดเยอะเลย ปวดหัวกับแอป Facebook มากเลยตอนนี้เขาอัปเดตบ่อยมากท่านผู้ชมอัปเดตบ่อยมากแบบเราตามไม่ทันเลยคือท่านผู้ชมเข้าใจไหมคุณหนึ่งกำลังจะเตรียมตีพิมพ์หนังสือให้พวกเราเพื่อให้พวกเราไปดูแล้วก็กดตามในมือถือได้ให้ตรงเมนู แป๊บๆเขาอัปเดตใหม่อีกแล้วท่านผู้ชมเมนูเปลี่ยนอีกแล้วคุณหนึ่งก็เลยเอายังไงวะเนี่ยก็เลยรออยู่ว่ารอให้ระบบมันนิ่งก่อนพอมันนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเพราะภาพเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมได้หนังสือไปจะงงกันก็เลยต้องหยุดตรงนี้ไว้ก่อนเลยอันนี้ ยอมรับเลยครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะณเวลานี้บอกได้เลยว่าโอ้โห หนักใจกันจริงๆนะครับแล้วก็ คุณหนึ่งได้คุยกับทางระบบให้อยู่นะครับแล้วก็วิธีแก้ที่ที่สุดนะครับในส่วนของฟังก์ชัน Facebook ถ้าหรือแอปไหนก็ตามนะท่านผู้ชมฟังคุณหนึ่งนะ วิธีแก้ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย ท่านผู้ชมจะต้องเข้าไปหมั่นทำการเคลียร์ล้าง cache ของตัวแอปนะครับแล้วพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเช็คข้อมูลในมือถือเราทำแบบเดียวกับที่คุณหนึ่งบอกมาข้างต้นเลยนะครับไปเคลียร์ในเรื่องของหน่วยความจำลบรูปอะไรออกให้เยอะๆหน่อยในตัวมือถือเราให้มันมีพื้นที่คงเหลือพอมีคงเหลือเสร็จปุ๊บก็อัปเดตนะครับอัปเดตแล้วก็เคลียร์ cache บ่อยๆนะครับจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้และที่สำคัญนี่ มาย้ำในไลน์นี้อีกนะครับที่สำคัญครับใครยังใช้ Facebook ได้อยู่ตามปกติอย่าลืมเข้าไปดูหลังบ้านนะ คุณหนึ่งทำวิธีสอนไปแล้วนะไปเช็คหลังบ้านซะว่า เบอร์มือถือที่เราผูกไว้เป็นเบอร์อะไรยังใช้งานอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช้แล้วเอาเบอร์ใหม่ไปผูกซะแล้วก็อีเมลที่ผูกอยู่ได้ผูกหรือเปล่าถ้าไม่ได้ผูกสมัครเมลใหม่ซะเอาไปผูกซะนะครับอันนี้สำคัญมากนะท่านผู้ชมนะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดวันหนึ่งเฟซล่มเหมือนวันนั้นน่ะล่มปุ๊บเนี่ยทุกคนเข้าไม่ได้เป็นเรื่องเลยตัวสำคัญคือเบอร์มือถือกับอีเมลของเรานะครับจำไว้นะต้องมีตรงนี้นะครับต้องเอาไปผูกเรียบร้อยนะครับ อ๋ออยากส่งดาวให้แต่ระบบ AI ไม่สามารถซื้อได้นะครับเป็นมานานแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยว มันน่าจะเป็นที่ระบบนะครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับโหแค่เจตนาตั้งใจจะส่งให้ในคุณหนึ่งก็มีความสุขแล้วนะครับไม่เป็นไรครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ ตอนนี้คุณหนึ่งมีอีกช่องทางหนึ่งให้พวกเราไปร่วมด้วยช่วยกันในการสนับสนุนก็คือบน TikTok Shop นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเจอคุณหนึ่งแบบสดๆนะครับไลฟ์ทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับก็ไปเจอได้นะครับบน TikTok Shop พร้อมกับโปรแกรมส่วนลดอะไรพิเศษเยอะเลยแต่สิ่งที่แน่ๆ 100% คือท่านผู้ชมได้ของดีของได้มาตรฐานมีมก.ทุกชิ้นแน่นอนนะครับถ้าเป็น power bank ปลั๊กชาร์จสายชาร์จเนี่ยโอเคเลย 100% เลยนะครับแล้วก็มีบริษัทมีตัวแทนจำหน่ายในไทยเราด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่เห็นคุณหนึ่งไลฟ์หรือว่าแบบเราต้องจำเป็นต้องใช้ของจริงๆก็สามารถกดไปที่อย่างที่คุณหนึ่งบอกนะไปที่ TikTok คุณหนึ่งสอนดีไปที่หน้าโปรไฟล์หลักแล้วเลือกคำว่าพื้นที่แสดงสินค้าครับก็มีสินค้าเยอะแยะเลยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคชอบดูคลิปสอนแก้เฟซนะครับเดี๋ยวกำลังจะมีอัปเดตใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้เราติดปัญหาคือเราขาดกำลังคนที่มาช่วยคุณหนึ่งเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับรอนิดนึงเดี๋ยวคุณหนึ่งกำลังลุยเต็มที่กับพวกเรานะครับแล้วก็เราจะมาเจอกันสดๆแบบนี้บ่อยน่าจะบ่อยขึ้นแหละนะแต่เดี๋ยวขอเวลาสักช่วงหนึ่งก่อนเดี๋ยวคุณหนึ่งไปไลฟ์บนนู้นแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปให้พวกเราอยู่เรื่อยๆนะฮะรับรองเราจะได้เนื้อหากับคุณหนึ่งเนี่ยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งในไลฟ์หน้านะครับซึ่งแอพรวนเนี่ยยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเรายังมีตอนที่2ให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงครับรับรองเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยพวกเราแชร์ไว้นะคุณหนึ่งไม่ลบไลฟ์นะครับเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับก็โอเคนะครับอ่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวคุณวรานนท์บอกว่าครูครับผมย้ายแอปไป SD card แล้วอ้อปัจจุบันนี้คุณวรานนท์ปัจจุบันนี้แอป ในมือถือเวอร์ชันใหม่ๆ Android เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันย้ายไปปุ๊บมันจะดีดกลับครับมันจะย้ายไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคุณหนึ่งแนะนำว่าคุณหนึ่งเคยทำคลิปสอนย้ายแอปตอนนี้ย้ายไม่ได้แล้วครับนะฮะ นั้นมันสำหรับเวอร์ชันเก่า ปัจจุบันเนี่ยมือถือรุ่นใหม่มันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเขาไม่อนุญาตให้เราย้ายเพราะว่า ไฟล์ของแอปกับไฟล์ของตัว SD card เนี่ยมันต่างกันมากนะครับดังนั้นใช้ในตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับใช้ในตัวเครื่องไว้ก่อน มันจะลื่นกว่านะครับแม้มันจะเกิดการสะดุดหรือแอปอาจจะหลุดได้นะครับ สอนเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่อีเมล คุณอดุลคุณหนึ่งทำสอนไปแล้วครับมีใน YouTube ครับนะฮะใน YouTube คุณอดุลเลือกไปที่ playlist ที่เขียนว่า Gmail ครับคุณหนึ่งมีสอนอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีวิธีอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคุณหนึ่งขออนุญาตไปทำคลิปให้พวกเราต่อนะเดี๋ยวจะมีคลิปสั้นตามไปให้อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนตรงนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรตามให้อีกเยอะเลยนะครับอาจจะตอบไม่ทั่วถึงไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะยังไงคอมเมนต์ไว้ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวคุณหนึ่งจะไปรวบรวมคำถามพวกเราแล้วก็มาทำคลิปให้แต่ถ้าเกิดทำคลิปไม่ทันหรือมีคนถามเยอะก็มาไลฟ์สดๆแบบนี้ก็เลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณมากๆเลยครับที่มารับฟังไลฟ์ด้วยกันนะ